สวัสดียามเช้าครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ พฤหัสบดี 19 ตุลาคมครับวันนี้เป็นวันวัวออกครับ วันที่เอาวัวขึ้นรถกันแต่เช้าๆเลย ใบเคลื่อนย้ายก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วโดยปศุสัตว์จังหวัดตากครับ ไปดูนะครับสองพ่วงนี้สีเขียว กับสีดำ ไปลุงออดฟาร์มเพชรบุรีครับ <coughs> เช้าๆกันเลยนะ ดูครับ เป็นบรามันลุงออดฟาร์ม นี่ตัวอะไรครับ
ตัว30,000เท่าไหร่ว่ามันหลายราคารวมกันมาคือทีละ5ทีละ10
30,000 กว่าๆนะครับ
ขวามั่งขวามั่งมั่งน้อยมั่ง ไม่ถึงมั่งอะไรก็
กว่ามากกว่าน้อย
ม่วง
ลุงออดฟาร์มจัดไปแล้วหย่อน 30,000 ถึง 37,000 อันนี้ก็ประมาณ 3,000 30,000 กว่าบาท ใช้บริการรถของ โน้ตหนุ่ยนะครับ ศิลาธานีบวบมีรถพ่วง นี่นะครับ ไปลุงออดฟาร์มครับวันนี้สองพ่วง ชุดที่ลงรถอยู่นี่ก็เป็นของลุงเพชรกับพี่ย้อยนะครับ ไปลุงแดงใช่ไหม ลุงแดงกาญจนบุรีครับรถ10 ล้อพี่วิชาญมาแล้ว ครับ
โอ้ไม่กวาดอะไรมั้ย
ฮะ
ไม่กวาด
อ๋อไม่กวาด พี่จะขึ้นไปเมื่อไหร่
ขึ้นบนเลยไปบางทีได้
อันนี้นะเขียวเตรียมตัวแล้วแต่ยังไม่ขึ้น นี่นะเขียวม่วงทองครับ ทีมงานพี่กรมประซิวประสร้อยในออยบ้านสวนพี่สมภพจัดหนักยังนั่งพิจารณากันอยู่ยังไม่ตั้งท่าเลย ทีมงานม่วงยังไม่ตื่นครับ นายเขียวนะครับเดี๋ยวรอนายเขียวจูงวัวมาให้ดูสักแป๊บนึง วัวตัวเมียของทีมงานม่วงครับอันนี้เป็นแม่บามันนะ ลูกตัวที่เท่าไหร่ในห้อยอาร์ต
ลูกมาตัวที่3ครับ
มีลูกนะมีลูกติดลูกตัวผู้หรือตัวเมีย
ลูกตัวเมีย
ลองไว้ที่
29,000
29,000 ลูกตัวที่3ลูกตัวเมียเดี๋ยวดูลูกให้หน่อย
เฮ้ย
ลูกก็ตัวเมียสวยใช้ได้โบ๊ทเหมือนแม่เลย ขอบใบหูดำ
บด
หางดำด้วย นะแม่อายุสักหน่อยแต่ลูกก็นี่
ลูกแม่3ตัวแม่อายุแน่นอน
3ตัวครับลูกตัวที่3
เพราะว่าที่บ้าน18ตัวยังให้ลูกดิ้มเดียว
เอาที่บ้านมีลูก18ตัวด้วยนะนี่ดูตัวเมียตัวนี้ครับลูกมันนะครับแล้วก็ชาโลเล่ตัวนี้เขาบานๆ ทรงชาโลเล่นะคอตรง สถานะ
ท้องครับ
ท้องนะครับ
ท้องประมาณ 3เดือน
ท้องอ่อนๆนี่เป็นวัวมาจากฝูงใช่ไหม
มาจากฝูง
น้อยหนาภาษาอีสานเรียกอะไร
บักเขียบ
อ้าวบาเขียบ
ไอ้อีบอส
อีโบ <laughs> ร้องเท่าไหร่ตัวเมียชาโลเล่
ร้อง28
28,000 ไปพัฒนาสายพันธุ์ต่อได้
โอ้เหลี่ยมดีตัวนี้เหลี่ยมดีมาก
เหลี่ยมดีมากเอา สนใจก็โทรหาทีมงานม่วงนะ แล้วพวกตัวผู้นั่นล่ะ
ผู้ขายหมดแล้ว
ตัวผู้ไปแล้วนะตัวลำปีนั้น
วันปีก็ชุดนู้นที่ถ่ายเมื่อวานเนี่ย
ชุด 24,000แล้วคู่เนี้ย
คู่นี้ร้อง 35,000
เป็นชาโลเล่กับบามันอย่างละตัวนะครับ
ครับ
เป็นตัวผู้ 35,000 ตัวละ 17,500นี่ท่านนายแชมป์มาได้เจอในแชมป์แน่เลย
ครับ งัวเพิ่งไปกัดเก็บมาเมื่อวาน
เนี่ยแชมป์ลันหอยฝากถึงแชมป์ลันหอยด้วย มี2ตัวร้อง 17,500 สนใจก็โทรหาทีมงานม่วงครับ ร้องตัวละ 17,500 นะครับ คู่กลางเนี่ยตรงเสาเป็นตัวผู้เป็นเล่1ตัวบาม่า1ตัวนี่เล่ ร้อง 35,000 ครับ โทรก็ 089-857-7891 ครับ นายห้อยอาร์ตทีมงานม่วง วัวดีครับไม่มีเสียหายนะครับวัวตัวเมียชุดนี้แล้วก็ตัวผู้
ดีมัน ซื้อยกฝูงมายังมาไม่หมดเลย
ครับผม โอ้จะมาไม่หมดด้วย
รถเต็ม
ของใครนะ 32,000 ครับชาโลเล่ ตัวเล่นี่นะ ราคาเดียวกันเลยใช่ไหม 32,000 9 ตัวครับ
ตัวนี้อย่างนะครับ นี่ก็อย่างนะ
โอเคเอาพี่เจ๊กเหลือกี่ตัวเหลือ3ตัวนะ
ตัวครับ
เอานี่นะ3ตัวนี้
ครับ ตัวนี้ยังครับ
ตัวนี้เท่าไหร่พี่
ตัวนี้ลองไว้35,000
ตัวนี้ 35,000 ราคาร้องอยู่หูยาวๆฟันแท้ 6ซี่
ฟันหกครับฟันหก ครับ
ตัวนี้เท่าไหร่ติดเนื้อ
ตัวนี้ จะเอา32,000ครับ
ตัวนี้จะเอา 32,000
ฟันหกเหมือนกันครับ
ฟันแท้6ซี่ครับเลยหลังกันเลยมาเลย
สามตัวสุดท้าย
ของพี่เจ๊ก
ตัวนี้หนึ่งตัวครับ
ตัวนี้เท่าไหร่พี่
ตัวนี้จะเอา37,500อย่างใหญ่เลยนะฟันหกเหมือนกันครับ
37,500 ใหญ่ๆครับฟันแท้6ซี่นะ
ครับครับครับของเลนหลังเลยครับเลนหลัง
ของพี่เจ๊กครับของพี่เจ๊กเบอร์โทรพี่เจ๊กเลย
0869362195
0869362195 ครับ
เลนหลังครับวันนี้วันสุดท้ายแล้วครับ
วันสุดท้ายโทรมาถามได้เลย
โทรมาถามได้เลยครับ
มาเดี๋ยวดู 32,000 ครับ
ใหญ่
นายออยบ้านสวนกำลังจูงมาแล้ว <laughs> ทีมงานนายออยพี่สมภพพี่กรมปลาซิวปลาสร้อยนี่ดีนะ เห็นพวกทำงานอะไรช่วยเลยครับไม่ต้องบอกเลย เดี๋ยวผม หลบรถก่อน
เอา
เอา
ไกล
นี่ก็ขึ้นให้ผู้ใหญ่ทุม 32,000โอ้โห 32,000 จริงอ่ะโอ้โห ตัวที่3ทั้งหมด9ตัวนะครับ พี่สมภพจัดหนักก็ตัวนี้ก็ 32,000 ครับคู่นี้ครับ 32,000 ครับ โอ้โห กี่ตัวครับพี่
ตัวนี้ ของออฟขายให้ ยายออดผู้ใหญ่ชงครับ 28,000 ครับ
นี่28,000นะครับ ตัวนี้32,000อีกหนึ่งตัวของน้าเขียว นี่28,000ครับพร้อมขึ้นรถไปอยู่กับลุงออดฟาร์ม เพชรบุรีครับ ตัวนี้32,000หนึ่งตัว มาแล้วครับมัดรอครับมัดรอท้ายตลาดมัดรอท่าขึ้น เตรียมตัวให้พี่วิชาญขึ้นกัน 32,000นะครับ มาแล้ว มัดไว้ก่อน ไปกี่ตัวนะพี่วิวันนี้28ตัวหนึ่งรถ ไปอยู่กับลุงแดง ไปหมดไม่แน่นครับรถยาวดิ ประมาณนี้นะครับ ขึ้นแล้วเตรียมตัวขึ้นแล้ว
น่าจะนี่ เดี๋ยววิ่งเขามาขึ้นตั้งหมดตัวเนาะ
35,000นะครับนี่35,000มีชุด7ตัวแล้วข้างนอกนี้เท่าไหร่ครับ
อันนั้นตัวละ 32,500 5 ตัว
32,500มีอยู่5ตัว นี่32,500นะปั๊มเบอร์8อ้าวปั๊มตัวดีนั่นลุงแดงไป35,000ที่นายฮ้อยถนอมจูงไปเมื่อกี้ อันนี้32,000นี่นะครับปั๊มตาแล้ว วันนี้ก็เป็นราคาที่ขายแล้วครับ นี่ก็ปั๊มตาแล้ว32,000นะครับ ของนายฮ้อยถนอมวันนี้น่าจะขายหมด วันนี้ คนซื้อมานัดนี้คนซื้อมาเยอะครับวัวไม่พอครับ วัวเหลือน้อยครับวัวมีมาน้อยนะครับ ให้ดูกัน32,000นะ1 2 3 4 5ตัว ชุดนี้ชุด5ตัว ครับ 29,000 กว่าครับ นี่ไปอยู่กับลุงออดฟาร์มนะ
มันมีตัวโตตัวเล็ก
เฉลี่ยกันกี่ตัวครับ 11 ตัวเลยราคาเดียวกันนะ เล็กโต ราคาผสมเฉลี่ยกันเลย 29,000 กว่า อึ๊บ
นางนี้ยังไม่มาเลย แกต้องรับ เละพ่อตาแก
ที่โทรมาแต่ไม่ได้ยินนะดังใช่ไหม
ทั้งพ่อตาทั้งพ่อตัวมันน่ะเตะดิ
ถ้าเขาตาย
<laughs>
เขาตา
พ่อตาละเตะหัว
น้ำลาเขามีอะไร
โอ้ชอบไม่ด่า ไปกี่ตัวลูก ไปกี่ตัวลูกตั๊ก
อันนี้ไปสี่ตัวครับ ทั้งหมด 11 นะ 2 คอกเลยใช่ไหมเรียบ ชุดนี้ด้วยนะ นี่นะครับ รวมไปรวมมา 29,000 กว่า 11 ตัวครับ นี่นะ เข้าไปไม่ได้ ประมาณนี้ครับผม ของอาเลียมครับ หมดเลย ไปอยู่กับ ลุงออดฟาร์ม ชุดนี้ 25,000 ครับ ดูครับ พัดฟันหรือยังลูกพี่ พัดแล้วนะ ชุดนี้สเปคครับ ฟันแท้ 2 ซี่ 4 ซี่ ไปลงขายที่ขวัญชัยฟาร์มจังหวัดกาญจนบุรีครับ ชุดนี้เอาไปขายต่อนะครับ ใครสนใจอยากได้ก็ ไปหาขวัญชัยฟาร์มเลยครับ อำเภอเลาขวัญนะ อยู่อำเภอเลาขวัญหนองฝ้ายกาญจนบุรีครับ 20,000 กว่า 25,000 บนรถด้วยนะครับ ไปรถคันนี้นะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะได้วัว เบอร์โทร เอา <laughs> หันหลัง นี่นะครับ ขวัญชัยฟาร์มผลิตและจำหน่ายอาหารโคขุน 085 180 922 อะไรดึงหน่อยพี่ดึงเสื้อลงหน่อย 9221 085 180 9221 ครับ ขวัญชัยฟาร์มครับผม ของนายยงครับ ชุดนี้ตัวนี้ตัวเดียว 21,000 ครับ นี่ <laughs> ได้ขายจนวินาทีสุดท้ายนะ แบบนี้ 20,000 นะ โอ้โห สองตัวนี้ 75,000 ครับ นี่เป็นงัวใครอ่ะผู้ใหญ่
งัวนายงครับ
อ๋อนายยง 75,000 ไปอยู่ลุงออดฟาร์มนะครับ
ฟาร์ม
เฉลี่ยคู่นี้ก็ 30,000 ตัวละ 35,500 ฟันแท้ประมาณ6ซี่ ประมาณนี้ นี้เล็กหน่อย ตัวนี้โตหน่อย มาแล้วก็ที่ผู้ใหญ่โรจน์กำลังจะขึ้นก็ 37,000 นะ
37,000อะ
กี่ตัวครับ
9 ตัว
9 ตัว ที่เราถ่ายของในกิ๊กไว้
เฮ้ย ลุงออดฟาร์มไป เฮ้ย ดันเอ้ย
เอ้ ยออกข้าง
ไปลูกไป นั่นเดี๋ยวมันขึ้น นั่นเฮ้ย
หมด นายงช่วยเขาจุงไว้นี่ สองตัวเมื่อกี้ของนายงนะ75,000 75,000ก็37,500เด้ อันนี้ 37,000นายงจะฝากงัวเขาสองตัวนายงจงช่วยเขาจุงด้วย อาศัยกัน
ครับ อะไรเป้าอะไรนะ ไม่เต็ม ได้
ได้ครับรับฝากได้ 37,000 ตัวชโลเล่ด้วย ชโลเล่นะครับ 37,000 ครับ ต้อง มัดไว้
เขาขึ้นเข้าเลยก่อนนะ
เอ้ยอะไรตัวแดงเล็กนี่อะไร
ตัวแดงเล็กนั่น มันขายคู่กับ ตัวขาวอยู่นู้นนะ 30,000เนี่ย
ตีตัวนี้เท่าไหร่ตัวนี้ 30,000 นะครับแดงเนี่ย
มาที่ไหนเนี่ยแม่ โยกไงทุกคนเลยนะ นี่แค่นี้นะเนี่ย
นะยังแก้ไม่ได้เด้อพี่น้อง ยังแก้บ่ได้ นี่ก็ 37,000 นะครับที่เราถ่ายวันนั้นโอเคของผู้ใหญ่โรจน์ครับ ไปอยู่กับลุงออดฟาร์มเพชรบุรี 28,500ครับ
เอาไปบางข้างนี้
กี่ตัวนั้นเนี่ย ของนายออย12ตัว1โหลที่ว่า
12ครับ
ไปอยู่กับพี่สันนะ พี่สันขุนเอง FC จากสุพรรณบุรี
สีครับ
พี่ตีอ๋อ พี่ตีอะไรวะล่ะ Facebook พี่ตีสุพรรณหรืออะไรนี่แหละนะ ไปขุนเองครับ
ไปขึ้นตัวมา ไป
นำหน้าทั้งหนึ่งตัวครับ
ลงไป
แต่ไม่มีตัวนำ ต้องเป็นหน้าที่ของพี่กมลแล้วครับ พี่กมล ทำอะไรครับ
เดี๋ยวผมจะล่อคาราบาวครับ
<laughs>
ไปขึ้น
ไปลูกขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้วครับ 28,500นะ ชุดนี้สเปคครับแดงล้วนๆเลยแดงทั้งหมดเลย มีสีดำๆสีขาวๆตัวนึงที่เห็น เอาลงแล้ว ต้อง หมดแล้วนะหมดเนาะ
ถ้ามันขึ้นแล้วมั้ย
ไปสเปคนี่หน้าแก่นี่หน้าแก่ๆดูหน้าแก่ๆครับ
ปล่อยมันเที่ยอะไรแล้วหน้ากว้างขวางเลย
ไป โอ้ข้างหน้ายังหลวมอ่ะ เอาประมาณนี้ครับผม 28,500 ในออยบ้านสวน ไปอยู่สุพรรณบุรีกับเจตีโคขุนสุพรรณพี่ตี 30,000 เท่าไหร่นะพี่โจ๊ะ 1,200 บาท ไปอยู่กับพี่ชาติ พี่ชาติขาประจำเรา นี่ไปแล้วไปแล้วไปเข้าขุนที่สุพรรณนะครับ ฟันแท้กี่ซี่พี่โจ๊ะ ฟันแท้2ซี่ครับ สวยๆเลยเป็นวัวไล่ทุ่งใช่ไหม เป็นวัวลูกอีสานไล่ทุ่ง มาโตที่สุโขทัยใช่ไหมพี่โจ๊ะ ฉลาดระฆังครับวัว โอ้โห พร้อมขุนครับ พี่ชาติสุพรรณบุรีครับ 31,200 บาทแล้วมีไหนครับ เดี๋ยวไปดูอีกชุดหนึ่งชุดนั้นเท่าไหร่ อ๋อ เอา ชุดนี้ 26,000 8ตัวครับ 26,000 ครับ
ทีมงานเดียวกับ
ไปรถคันเดียวกันหรือคนละรถ
รถคันเดียวกัน
นะ นี่นะครับ เป็นของพี่โจ้ครับ 20,000เท่าไหร่ 8,000
26,000
6,000บอกใช่8เด้อ
ครับ แต่มี8ตัว
8ตัว 26,000มาพี่โจ้มากี่ตัวครับ
เอามา51ตัวครับ
แล้วได้ขายกี่ตัว
เหลือ5ตัวครับ ขายไป46ตัว
แล้วงัวอะไรที่ว่าขายดี พี่เอางัวรุ่นไหนมา
นี่ครับ 130,000นี่ครับ แล้วก็ร้อยนี้ครับ
แล้วเหลือวัวแบบไหน
เหลืองัวเล็กครับ แล้วก็ลงหัว129,500 3ตัวครับ เหลือข้อมูล
ครับผมพอดีเขานัดมาไหม
เอ้ย
พี่ชาติโทรมาไหมช่วย
ชุดนี้พี่ชาติโทรมานะครับ
โทรมานัดไว้เลยพี่โจเลยเอาวัวเข้ามา ครับ แล้วสถานการณ์เป็นไงครับราคางัวตอนนี้นัดนี้
นัดนี้คนซื้อเยอะครับ แต่ราคาก็ยังเหมือนเดิม ราคาคือยังไม่ได้ขึ้นกระเตื้องขึ้น
ครับแล้วคนขายล่ะ
คนขายก็มี
มาเยอะหรือว่ามาน้อยกว่าเดิม
มาน้อยก็เดิม
เพราะอะไรพี่
<laughs> เพราะงัวหายากด้วยแล้วก็ขาดทุนกันครับ
<laughs> เลยพักบ้างอะไรบ้างเนาะ
<laughs> เคยพักกันบ้าง
แล้วที่หน้าคาดการณ์จะเป็นยังไงพี่โจ้คิดว่ายังไง
คิดหน้าก็น่าจะเอามาสัก30ตัวกว่าจะไม่มีคนมาซื้อ
<laughs> กลัวแล้วกลัวแล้วถ้านัดนี่ไม่กลัว
<laughs>
ถ้าโทรมาหาถ้าลูกค้าโทรมานี่ไม่กลัว ถ้า
แต่นัดหน้ายังไม่มีใครโทรเลยครับ
เราหวัง ถ้ายังไม่มีใครโทรเนี่ยจะเอามานิดน้อยก่อนใช่ไหม
ครับเอามาน้อย
แต่ดูไว้ยังดูวัวไว้ยังพี่
ยังเลยครับ
เราต้องกลับไปหาอีก
ครับ
โอเคครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ
ตัวนี้ฟันแท้ครบแล้วครับผม 44,000 นะ 44,000 บาท ตัวนี้ฟันแท้ครบแล้ว 44,000 เป็นพ่องัวปลดระวังหรือไงพี่หนึ่ง ฮะ เป็นพ่องัวหรือว่ามันเป็นยังไงมาอ๋อเป็นพ่อวัวนะครับ
พ่องัวครับ
ไปไหนครับตัวนี้
ไปเสียส้ม สุพรรณ
โซสุพรรณบุรีเอ๊ยยังไม่ขึ้นอีกครับพี่ รออะไร
รถเสียส้มยังไม่มารถยังไม่มา
อ๋อเอ้าเขาขึ้นรถหมอโจ้มั้ง
ขึ้นมาโซ่ ยังไม่มีมา
เขายังไม่มีคำสั่งให้ขึ้นใช่ไหม
ครับครับจะมี
ยังไม่สั่งให้ขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้ 28,500 ไปแล้วไปอยู่กับชำนาญสุพรรณบุรีเนาะ
ครับชำนาญ
28,500 นะครับสายพันธุ์ อะไรนะพี่
เล่มั่นแหละ
เล่มัน <laughs> นี่นะ
เล่
28,500 แล้วเหลือตัวนี้1 ตัว
ครับเหลือตรงนี้เล่เหมือนกัน
ตัวนี้ชาโลเล่มีเขาลองเท่าไหร่พี่อายุดีด้วยเนี่ย
อันนี้ ลองไว้23,500
23,500
โอ้ครับตัวใหญ่
ตัวใหญ่ครับผัดฟันหรือยังครับพี่เน่ง
พันแล้วครับพันแล้วครับ
โอ้ผัดแล้วนะผัดฟันแล้วฟัน
แต่ยังไม่ถูกสเปคเขา
ครับฟันแท้2ซี่ ถ้าอยากจะได้ตัวนี้เบอร์โทรพี่เน่งครับ
090ครับ 4110308ครับเหน่งพ่อค้าวัว
หนึ่งพ่อค้างัวเหลือกี่ตัว
ครับ อันนี้เหลือตัวเดียวนะครับ
นี่นะ อยากได้ก็มาติดต่อเขาเลยครับเลหลังครับ
เดี๋ยวหลังขายถูกเลยครับตัวเนี้ย
ขายจะ ได้คิดบัญชีได้จบอาทิตย์นี้ <laughs> ตัวนี้ 30,000 บาทครับไปอยู่กับดร.คมสัน นี่ตัวเจ ดร.คมสันหรือว่าหมอโจ้ พร้อมขึ้นรถแล้ว ขึ้นรถไปคันเดียวกับนายออฟครับ30,000ถ้วนนะ หูปล่อยๆครับ ช่วงสุดท้ายของนัดนี้นะครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมราคาวัวของตลาดนัดโคกระบือวังประจบ จังหวัดตากของเราครับสรุปนัดนี้คนซื้อมาเยอะแยะมากมายครับ แต่คนขายมาน้อยไปหน่อยครับผมสาเหตุจากนัดที่ผ่านๆมานั้น ขายขาดทุนนะครับก็เลยหยุดพักกันบ้าง แต่ปรากฏว่านัดนี้คนซื้อมาเยอะครับผม แต่นัดหน้าก็ไม่แน่นะครับกะการอะไรไม่ได้เลยครับผม ผันแปรแปรปรวนตลอดเลยสำหรับตลาดนัดโคกระบือของเรา แต่ที่แน่ๆคือหมอโจ้ครับดร.คมสัน มาแน่นอนครับซื้อรอย 28,000 ถึง 34,000 นะครับ เขาบอกว่าวัวที่ฟาร์มออกหลายตัวแล้วออกหลายคอกแล้ว ลูกค้าประจำของเรามาแน่นอนนะครับดร.คมสันหรือว่าหมอโจ้กาญจนบุรีครับผม ท่านใดที่มีงัวก็เอามาขายได้เลยนะครับ 28,000 ถึง 34,000 บาทเป็นวัวตัวผู้เข้าขุนนะครับ แล้วก็ ตลาดวัวของเราเข้าวันอังคารนะครับวัวซื้อขายเช้าวันอังคารเช้าวันพุธ ออกวันพฤหัสบดีครับ หมอทำใบย้ายโดยปศุสัตว์จังหวัดตากนะครับมาบริการทำใบเคลื่อนย้ายให้พวกเรา สำหรับนั่นนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมสวัสดีมากครับ